สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวที่ผมลงให้มันไม่เข้านะครับผมมันไม่เข้าเลือกไม่ถูก ดังนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสลงสูตรใหม่ให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับผมมีเป็นร้อยๆสูตรนะครับ มันก็ยากที่จะรู้ว่าสูตรไหนมันจะมานะครับบางครั้งก็อาจจะเลือกถูกบางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกนะครับ ไม่เป็นไรสูตรไหนมันไม่เข้าก็หาสูตรใหม่มาให้ดูแทนนะครับมาดูสูตรใหม่นะครับวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักสิบบนนะครับบวกกันสามครั้ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกหนึ่งคงที่ก็ได้ตัวเดียวนะครับ งวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้เลขเก้านะครับเลขเก้าตัวเดียว ผลรางวัลออกเก้าเก้านะครับออกเบิ้ลเก้าก็ มาที่หลักสิบล่างนะครับถูก เป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขเจ็ด ตัวเดียวนะครับแล้วผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ด ก็เข้าที่สิบล่างถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขหก นะครับผลรางวัลออกหกห้านะครับ เลขหกก็เข้าที่สิบล่างถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเก้า ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็เลขเก้าเข้าที่สิบล่างนะครับถึงแม้มันจะเข้าหน่วยล่างด้วยเพราะว่ามันเบิ้ลตัวเดียวนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลขศูนย์ ผลรางวัลออกศูนย์เก้านะครับเลขศูนย์ก็มาที่สิบล่างถูกต้องนะครับงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสามนะครับ ตัวเดียว ผลรางวัลออกสามศูนย์นะครับสาม ก็มาที่สิบล่างถูกต้องนะครับแล้วงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขหนึ่ง ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออกหนึ่งหก เลขหนึ่ง ก็เข้าที่สิบล่างนะครับงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขหก ผลรางวัลออกหกสองนะครับคืองวดล่าสุดเลยนะครับ หกก็มาที่สิบล่างนะครับสถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดนะครับแปดงวดก็ไม่มากไม่น้อยนะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะว่า สิบล่างตัวเดียวสูตรใหม่จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักสิบบนบวกกันสามครั้งนะครับสามบวกกันสามครั้งได้เลขเก้า บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกบวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขแปดบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งก็ได้เลขศูนย์บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบ สี่ ได้เลขสี่นะครับ ได้เลขสี่ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมาไหมนะเลขสี่ ตัวเดียวนะครับตำแหน่งสิบล่าง สูตรใหม่ จะมาหรือไม่มาก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกนะผมถึงจะรู้คำตอบเพราะบางครั้งสูตรมันก็อาจจะมีเข้าได้หลุดได้เช่นกัน หลักสิบล่างอันนี้เป็นสูตรที่ผมทำสถิติไว้นะครับแล้วมันก็เหลืออยู่แค่สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานี่ผม นี่สิบล่างตัวเดียวนะครับ เหลือแค่เลขสี่สูตรนี้ เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองเลขห้าเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เข้าแค่สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาผมจดไว้อยู่ประมาณทำไว้ประมาณเก้าสูตร เข้าแค่สูตรที่เป็นเลขหกตัวนี้ สูตรอื่นหลุดหมดนะครับสูตรอื่นมันไม่ผ่านนะครับ มันก็เลือกยากนะตัวเลขมีตั้งสิบตัวนะครับ จะเลือกให้ถูกเพียงแค่ตัวเดียว บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตัวเลขมีเป็นสิบตัวนะมันออกแค่ตัวเดียวนะครับ แค่สองตัวก็เลือกยากแล้วสามตัวก็ยากขึ้นไปอีกสิบเก้าตัวสิบตัวนี่มันเลือกไม่ถูกนะครับ มันต้องแม่นจริงๆนะครับ งวดต่อไปมันได้เลขสี่แต่ไม่รู้มันจะมา อีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับผมตรงนี้เป็นแค่แค่ข้อมูลที่ผมทำไว้แล้วก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมดูเผื่อใครสนใจชอบเลขสี่นะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบเลขสี่นะครับ ยังจะมีสูตรสิบล่างตัวเดียวสูตรใหม่นะครับที่ผมกำลังเตรียมข้อมูลไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยทยอยลงให้ดูในช่วงต่อไปก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้เอาเฉพาะแนวทางที่ผมทำไว้ในงวดที่ผ่านมาเอามาให้ดูก่อนว่ามันเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนจะมานะครับก็ได้แต่คำนวณตามสูตรที่ตัวเองมีเท่านั้นนะครับถ้าดวงดีเลือกถูกก็คือถูกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวจะไปลงหลักหน่วยล่างตัวเดียวเหมือนกันที่ผมทำสถิติไว้นะครับน่าจะมีเข้าอยู่ประมาณสองสูตรนะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูช่วงหน้านะครับคลิปนี้ลงเฉพาะหลักสิบให้ดูก่อนนะครับถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับผม ข้อมูลคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ สูตรใหม่ๆเนี่ยผมก็ลงให้ทุกวันนะครับถ้าลงสูตรเก่าเสร็จแล้วนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปเตรียมข้อมูล หลักหน่วยล่างตัวเดียวก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ